เสี่ยวหงหง เจ้ารู้สึกหรือไม่ว่าชุดนี้พอดีกับข้าเหลือ เกิน นี่เป็นชุดที่องค์หญิงเจ็ดทรงเตรียมไว้ให้คุณหนูซูเป็นพิเศษเจ้าค่ะ รุ่ยอ๋องเตรียมไว้ล่วงหน้างั้นเหรอ เขาคิดดีแล้วหรือว่าจะช่วยฉันน่ะ คุณหนูท่านรู้สึกหรือไม่เจ้าคะ ท่านรุ่ยอ๋องน่ากลัวเป็นพิเศษที่วางแผนมาถึงขั้นนี้ ใช่ เขาเป็นชั่วร้าย เขาเป็นคนชั่วร้าย เจ้าเล่ห์โหดเหี้ยม เราจะต้องไม่หลงกลเขา จะต้องไม่หลงกลเขา อืมอืม พี่สี่ พี่ทำอะไรกับนางหรือเพคะ นางถึงได้เกลียดชังพี่ขนาดนี้ คนชั่วร้าย เจ้าเล่ห์โหดเหี้ยมหรือ ผู้หญิงคนนี้ไม่รู้จักชั่วดีเลยจริงๆ น้องพี่ ท่านนี้คือคุณหนูเฉินอี้หมิง ทักษะการเล่นกู่ฉินของนางยอดเยี่ยมไม่เป็นสองรองใคร เย็นขนาดนี้แล้วผู้หญิงคนนี้ก็ยังไม่หยุดอีกเหรอ ทักษะการเล่นกู่ฉินของอี้เหมิงนับวันยิ่งดีขึ้นมาก อี้เหมินมีทั้งความสามารถรูปโฉมงดงาม ไม่รู้ว่าในอนาคตคุณชายบ้านไหนจะได้นางไปครอง ขอบคุณสำหรับคำชื่นชมของคุณหนูทั้งหลาย เจ้าเป็นน้องสาวของเย่เอ๋อสินะ ได้ยินมาว่าคุณหนูเฉินทั้งมีความสามารถรูปโฉมงดงาม วันนี้ได้พบเป็นครั้งแรกไม่ธรรมดาเลยจริงๆ คุณหนูลองเชียวเกินไปแล้ว แปลกใจเหลือเกินที่เห็นคุณหนูซูที่งานเลี้ยงขององค์หญิงเจ็ด บรรดาแขกที่มาวันนี้ต่างล้วนเป็นบุตรสาวของภรรยาเอก นางเป็นลูกของของอนุภรรยาเพียงคนเดียวที่ได้เข้ามา ต้องเป็นเย่เอ๋อที่ใจดี ข้าว่าเย่เอ๋อใจดีเกินไปแล้ว ข้าเองก็รู้สึกแปลกใจไม่รู้ว่าทำไมองค์หญิงเจ็ดถึงประทานเทียนเชิญให้กับข้าเพียงคนเดียว ตอนนั้นท่านพี่เองก็แปลกใจเหมือนกันใช่หรือไม่ ใช่ ข้าก็แปลกใจเหมือนกัน นางตัวดี น่าไม่อายจริงๆ คุณหนูรอง องค์หญิงเจ็ดประทานเทียบเชิญให้เจ้าเพียงคนเดียวหรือ อืม ใช่ องค์หญิงเจ็ดโปรดเครื่องดนตรีตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว จึงประทานเทียบเชิญให้คุณหนูรอง ทรงอยากให้คุณหนูรองแสดงความสามารถในด้านนี้ ไม่รู้ว่าข้าจะได้เกียรติฟังคุณหนูซูเล่นสักเพลงหรือไม่ เสี่ยวเอ๋อจะว่าไปแล้วพี่ก็ไม่ค่อยได้ยินเจ้าเล่นเลย วันนี้ก็เล่นสักเพลงสองเพลงดีไหม เกรงว่าจะไม่สะดวก ไม่มีอะไรไม่สะดวกหรอก น้องเซียวเอ๋ออย่าได้อายไปเลย ข้าไม่ใช่นักร้อง ทำไมข้าต้องเล่นในที่สาธารณะเพื่อเอาใจคนอื่นด้วยล่ะ ลูกที่เกิดจากอนุภรรยา นี่ จริงๆแล้วไร้การศึกษา ซูเชียวพูดแบบนี้ได้ยังไงกันน่ะ น้องพี่พูดแบบนั้นได้ยังไง รีบขอโทษคุณหนูเฉินเถอะ ที่ข้าพูดไม่จริงหรือ ทั้งหมดนี้ท่านพี่ก็เป็นคนสอนข้า มีแค่ผู้หญิงที่เป็นลำดับศักดิ์ไม่ดีเท่านั้นที่จะเอาใจคนอื่นเพื่อเป็นการหาออกทางออก เจ้าเอ๋อ เจ้าทำให้ข้าผิดหวังมาก ข้าบอกให้เจ้าขอโทษเดี๋ยวนี้ หากท่านพี่ไม่คิดเช่นนี้ ก็ไปเล่นสักเพลงสิเจ้าคะ ตราบใดที่ท่านพี่เต็มใจเล่น น้องก็จะขอโทษคุณหนูเฉิน เจ้า ในเมื่อท่านพี่ก็คิดเช่นนั้น ทำไมถึงให้ข้าขึ้นไปแสดงล่ะ ในสายตาของท่านพี่ข้าเป็นตัวอะไร น้องพี่เพิ่งพูดไปว่าเล่นเพื่อจุดประสงค์นั้น แล้วพี่จะเล่นได้เช่นไร น้องพี่ พี่ทำอะไรให้เจ้าไม่พอใจหรือ ถึงแม้เจ้าจะไม่สบายใจ ก็ไม่ควรระบายความโกรธกับยี่เหมิงนะ เย่เอ๋อ เจ้าไม่ต้องไปเอาอกเอาใจนางหรอก เอาอกเอาใจเหรอ ตาข้างไหนของเธอเห็นว่าหล่อนกำลังเอาอกเอาใจฉันน่ะ เย่เอ๋อ อย่าเสียใจไปเลย ยี่เหมิงพูดถูกเจ้าไม่ควรไปเอาอกเอาใจนั้น ได้ยินมาว่าคุณหนูรองตระกูลซูมีนิสัยไม่ชอบเข้าสังคม ยากที่จะเข้าถึง วันนี้ได้เห็นแล้ว ไม่ธรรมดาจริงๆ แต่ก็ไม่ธรรมดาเลยนะ องค์หญิงเจ็ดถึงกับส่งเทียบเชิญให้นางโดยพระองค์เอง เจ้าเป็นคนใจดีเกรงว่านิสัยแยกตัวไม่เข้าสังคมของนางจะคิดว่าตัวเองเหนือกว่าใคร มิน่าล่ะ ไม่เคยร่วมงานเลี้ยงแม้แต่เพื่อนสักคนก็ไม่มี คุณหนูรองเจ้าขอโทษคุณหนูเฉินกับพี่สาวเจ้าเถอะ ใช่ใช่ นี่ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร เจ้าขอโทษไปเถอะ เล่นสักเพลงเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นการจบแล้ว ฮึ ผู้หญิง ในเมื่อน้องข้าไม่เต็มใจก็อย่าไปบังคับนางเลยเจ้าค่ะ ข้ารู้ว่านางไม่ได้เจตนา คุณหนูใหญ่ตระกูลซูช่างเป็นคนดีจริงๆ นี่แหละถึงจะเป็นแบบอย่างให้ทุกคน ลูกภรรยาเอกก็คือลูกภรรยาเอก ข้าอยากรู้นักว่าครั้งนี้เจ้าจะไปหลบที่ไหนได้ ข้าให้ข้าขอโทษเจ้าหรือ ตราบใดที่คุณหนูรองจริงใจพอ ข้าก็จะยอมรับ เมื่อครู่พี่สาวข้าก็บอกไปแล้วว่านางรู้ดีว่าข้าไม่ได้เจตนา เช่นนั้นก็ไม่จำเป็นต้องขอโทษ ทำไมทุกคุณหนูเฉินถึงเป็นคนคิดเล็กคิดน้อยเช่นนี้ล่ะ ซูเซียวเจ้า ท่านพี่จริงหรือไม่เจ้าคะ ข้ารู้ว่าเจ้าไม่ได้เจตนา พี่สาวข้ามีนิสัยเช่นไร พวกเจ้าก็น่าจะรู้ดี แม้ใจดี แต่ก็แยกแยะถูกผิดได้ ข้าเป็นถึงน้องสาวของนาง นางทำได้แค่อบรมข้าแต่ไม่ปกป้องข้า เมื่อรังเมื่อข้าถูกคนอื่นรังแก ท่านพี่อบรมสั่งสอนข้าเสมอว่าการเล่นกู่ฉินเป็นการฝึกตน การเล่นกู่ฉินควรเล่นในสถานที่ที่เพื่อนสนิทมาพบปะเจอกัน จึงจะแสดงต่อหน้าผู้คนได้ มิฉะนั้นจะเท่ากับว่าเป็นการดูหมิ่นตัวเองนะเจ้าคะ ซูเซียว เจ้าหมายความว่าอะไร ข้าเป็นคนตรงไปตรงมา ก็แค่อยากเตือนสติคุณหนูเฉิน เกรงว่าคุณหนูเฉินจะทำผิดพลาดอีกแล้ว จะถูกคนเยาะเย้ยได้ลับหลัง หรือว่าคุณหนูท่านนี้เต็มใจที่จะถูก ที่จะดูถูกตัวเองงั้นหรือ ผู้หญิงเต็มใจให้ลูกสาวตัวเองถูกแนะนำสั่งสอนอย่างนี้หรือ ท่านพี่ก็อบรมสั่งสอนข้าอย่างเข้มงวด โดยแก่นแท้แล้วนางดูแลข้าเสมือนเป็นพี่น้องแม่เดียวกันใช่หรือไม่คะเจ้าพี่ ที่น้องพูดมาก็ถูก ท่านพี่ท่านใจดีเกินไปแล้ว เพื่อรักษาหน้าของคุณหนูเฉิน แต่ก็ไม่ควรผลักไสให้น้องตัวเองต้องขายหน้าต่อหน้าผู้คนนะเจ้าคะ คุณหนูเฉินก็เช่นกัน เซี่ยเอ๋ออุตส่าห์หวังดี แต่ไม่ถูก แต่ถูกเข้าใจผิด แต่ก็โทษคุณหนูเฉินไม่ได้หรอก โดยแก่นแท้แล้ว เซี่ยวเอ๋อเป็นคนที่รักสันโดษ ยากที่จะคบหาสมาคมกับใคร แม้แต่เพื่อนสักคนก็ไม่มี ชุดสวมได้พอดีหรือไม่ ก็พอได้ เดี๋ยวนะ ทำไมเขาถึงรู้ของฉันหมดเลยล่ะ ไอ้โรคจิต รู้ขนาดด้วยตาหรือเปล่า ไอ้โรคจิต รู้ขนาดด้วยตาหรือเปล่า หมายความว่าเช่นไร พี่สี่ คุณหนูลองคิดว่าพี่คาดเดาขนาดของเสื้อผ้าได้นะเจ้าเจ้าค่ะ ผู้หญิงคนนี้นางโง่หรือไง เรื่องของขนาดตัวถามช่างตัดเสื้อที่วัดตัวจากคนในตระกูลสูก็ได้มาแล้ว ต้องเป็นไอ้บ้าโรคจิตที่เอาแต่ด่าข้าลับหลังแน่ๆ ซูเชียว เจ้าพูดอะไรน่ะ นางว่าข้าเป็นไอ้โรคจิตหรือ ไม่มีเหตุผลซะเลย ข้าบอกว่าคนที่ด่าข้าเป็นโรคจิต ซูเชียว ทำไมเจ้าถึงทำกิริยาน่าเกลียดเช่นนี้ ข้ายังทำน่าเกลียดได้มากกว่านี้อีกนะ ซูเชียว ข้าจะบีบคอเจ้าให้ตาย ออกแรงให้มากกว่านี้สิ บีบคอเสร็จข้าจะได้ไปฟ้องท่านพ่อ ท่านพี่ คราวหน้าหากจะเล่นงานข้าก็หาผู้ร่วมมือให้ดีๆหน่อยนะ คนในวันนี้ไร้ความสามารถมากเลย ผู้ร่วมมืออะไรกัน เดี๋ยวนะ ตอนนี้ไม่ใช่เวลามาคิดเล็กคิดน้อย เรื่องผู้ร่วมมืออะไรนั่น อย่าเพิ่งดีใจไปเลย อะ เย่เอ๋อ เย่เอ๋อเจ้าเป็นอะไรไป นาง เย่เอ๋อเจ้าวางใจเถอะ แม่จะให้ท่านพ่อให้ความเป็นธรรมแก่เจ้า ข้าไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ท่านพ่อ มีอะไรหรือ ท่านพ่อ เซียวเอ๋อนาง นาง เซียวเอ๋อเป็นอะไรไป ท่านพี่ อยู่ในรถถูกกระแทกหัวจนสลบฟื้นขึ้นมา ก็มาหาว่าข้ารังแกนางเจ้าค่ะ ท่านพ่อไม่ใช่แบบนั้นนะเจ้าคะ เช่นนั้น เช่นนั้นเรื่องมันเป็นยังไงล่ะ เซียวเอ๋อ เซียวเอ๋อแคะขี้มูกแล้วดีดใส่ลูก เซียวเอ๋อ ลูกก็อยู่นี่ไง ท่านพ่อต้องให้ความเป็นธรรมกับลูกนะเจ้าคะ หากท่านพี่คิดว่าเรื่องที่เซียวเอ๋อทำไปนั้นเสียมารยาทก็ให้ท่านพ่อลงโทษได้เลย เย่เอ๋อ เย่เอ๋อ เด็กโง่ เจ้าเป็นอะไรไป สมองถูกกระแทกจนเลอะเลือนไปแล้วหรือ ท่านแม่ เมื่อครู่ลูก เมื่อครู่แม่ก็บอกเจ้าแล้ว เซียวเอ๋อเป็นน้องสาวของเจ้า มีแต่ลูกที่ไม่มีแม่คอยสั่งสอนเท่านั้นที่จะทำพฤติกรรมหยาบคายเช่นนี้ได้ ท่านแม่ ยังไม่รีบขอโทษน้องอีก ข้าขอโทษนะ ข้าสลบไปจนเลอะเลือน เจ้าคงไม่ตำหนิข้าหรือใช่หรือไม่ นางลูกไม่มีแม่คอยสั่งสอน ข้าไม่ตำหนิท่านพี่อยู่แล้ว ท่านพี่แค่ขาดสติไปชั่วขณะ ซูเชียว เย่เอ๋อ น้องก็ไม่ได้ถือสาเจ้าแล้ว ทำไมเจ้าไม่รู้ความเลย นับวันยิ่งจะทำให้พ่อผิดหวัง ท่านพ่อไม่เป็นไรหรอกเจ้าค่ะ ท่านพี่ถูกกระแทกจนเจ็บหนัก ตอนนี้คงยังมึนอยู่ อาจจะเข้าใจผิดอยู่ก็ได้ เสี่ยวเอ๋อก็ไม่น้อยใจหรอกเจ้าค่ะ เย่เอ๋อ เจ้ามันนี่ พวกเจ้าเป็นพี่น้องกันเมื่อครู่เจ้าทำสีหน้ารังเกียจหมายความว่าอย่างไร ท่านพี่เย่เอ๋อเป็นคนรักสะอาดถึงได้ฝันเรื่องน่าเกลียดเช่นนั้น ข้าฝันถึงหญิงสาวชั้นต่ำที่สกปรกในใจก็ต้องต่อต้านการสัมผัสเป็นธรรมดา เสี่ยวเอ๋อวันนี้ไม่เป็นธรรมกับเจ้าเลย นี่ก็สายมากแล้ว รีบไปพักผ่อนเถอะ อย่าได้ถือสาพี่เจ้าเลย ขอบคุณเจ้าค่ะท่านแม่ ท่านแม่ หากยังเป็นเช่นนี้ต่อไป ลูกทนไม่ไหวแล้วนะ เจ้าคะ พอได้แล้ว ไม่ต้องร้องไห้ เย่เอ๋อ แม่บอกแล้วใช่หรือไม่ เจ้าหุนหันพลันแล่นเกินไป นางตัวดีซูเชียว ถึงได้มีช่องโหว่ทันที การฝึกฝนก็เหมือนแก่นแท้ของคน ตอนนี้เจ้าพูดจาว่าร้ายนาง นั่นไม่ใช่เป็นการทำให้พ่อเจ้ารำคาญหรือ แต่แต่นางเอาขี้มูก ท่านแม่ ตอนนี้ลูกยังอยากจะอ้วกอยู่เลยเจ้าค่ะ เรื่องเล็กๆน้อยๆอดทนเดี๋ยวก็ผ่านไป มีโอกาสค่อยสั่งสอนนาง ท่านแม่ เรายังมีโอกาสอีกหรือเจ้าคะ มีสิ ตำแหน่งชายาสู่อ๋องเป็นของเจ้า ส่วนนางก็เหมาะที่จะซ่อนตัวอยู่ในโลงศพนั่น ท่านแม่ ท่านรู้หรือไม่เจ้าคะว่ารุ่ยอ๋องมีความคิดที่จะสนับสนุนให้ซูเชียวเป็นภรรยาหลัก อะไรนะ รุ่ยอ๋องจะแต่งกับนางตัวดีนั่น แล้วให้นางเป็นชายาที่ถูกต้องตามกฎหมายหรือ ท่านแม่ว่าซูเชียวถูกปีศาจจิ้งจอกครอบงำหรือไม่เจ้าคะ ซูอ๋องก็ถูกนางล่อลวงให้สนใจ แม้แต่รุ่ยอ๋องปกติก็เป็นคนไม่เข้าใกล้ผู้หญิงก็ยังหลงเสน่ห์นาง นางเป็นปีศาจจิ้งจอกกลับชาติมาเกิดสินะ ข้าจะถลกหนังจิ้งจอกของนางออกมาให้ได้ เรือนนั่งหลัง เจ้าว่าป่านนี้ซูเย่จะโกรธจนเป็นบ้าไปแล้วหรือไม่ คุณหนูแต่ละมีท่านเพียงคนเดียวที่ฉลาดถึงเพียงนี้ ความสามารถมีความคิดดีๆได้ อย่างนั้นสินะ เซียวเอ๋อ เด็กๆ มีขโมย คุณหนู ใครน่ะ เซียวเอ๋อ พรุ่งนี้ข้าจะมาหาเจ้าใหม่ เจ้าต้องอธิบายให้ข้าฟังนะ คุณหนูรองขโมยอยู่ที่ไหนขอรับ หนีไปแล้ว ข้อยังชั่วคุณหนูรองไม่เป็นอะไรนะขอรับ ก็แค่ตกใจน่ะ แต่ข้าคิดว่ากำแพงเตี้ยไปหน่อยนะ หากวันหลังมีคนปีนกำแพงเข้ามาอีกล่ะ จะทำยังไง คุณหนูรองโปรดวางใจข้าน้อยจะไปขอคำแนะนำจากนายท่าน ให้เพิ่มกำแพงให้สูงขึ้นขอรับ ให้เร็วที่สุดเลยนะ พวกนายสองพี่น้องชอบปีนกำแพงกันมาใช่ไหม วันนี้ฉันจะกั้นไม่ให้พวกนายเข้ามา ทำไมจู่ๆกำแพงนี้ถึงสูงขึ้นล่ะ คุณชายคุณหนูรองป้องกันท่านยังไงล่ะขอรับ ดูท่าว่าคำสารภาพของท่านเมื่อวานจะไม่ได้ผล หุบปาก